คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นปีเลยครับมีนาคมวันที่ 21 นะฮะ 2568 คุณผู้ชมมันมีเหตุการณ์ปล้นกันกลางห้างหรูนะครับคือกลุ่มผู้เสียหายเนี่ยนำเงินมาเพื่อที่จะเป็นการแลกเป็นคริปโตเคอเรนซีหรือว่าเงินออนไลน์ดิจิตอลนะครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่า 3,400,000 บาทที่เอาเงินมาแก๊งนี้ครับรับแลกเงินที่มีชื่อว่าแก๊งเสือปุ่นเขาก็รับเงินไปแล้วก็แน่นอนครับเป็นการเชิดเงินหายไปปล้นกลางห้างดังหลังจากนั้นมีการจับกุมผู้ร่วมขบวนการมาโดยต่อเนื่องนะครับล่าสุดจับกุมคนสุดท้ายได้แล้วนะครับเป็นเหยื่อคนที่รับจ้างบอกว่าใช้ให้ขับรถหลบหนีในวันที่เกิดเหตุเขาบอกเขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่นะ
ครับ
โดนจ้างแค่ราคา 2,000 บาทเท่านั้นครับ ผมว่าพี่น้องประชาชนคนไทยฟังแล้วก็น่าจะฟังไม่ขึ้นนะ 2,000 บาทถ้ารู้ว่าตัวเองโดนหลอกมาแล้วว่ารู้ตัวอีกทีว่าคือให้มารับจ้างขนคนจากการกระทำความผิดในการปล้นกลางห้างแบบนี้คุณก็มามอบตัวให้มันเร็วกว่านี้ไม่ได้หรอนี่เหตุการณ์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับมีนานับมาเลยครับถึงเดือนนี้ตุลาคมสิ้นเดือนแล้วเพิ่งจะมาถูกจับไม่ได้มอบตัวด้วยนะนี่คือโดนจับได้แบบคาหนังคาเขาคุณผู้ชมครับจากคดีแก๊งเสือปุ่นร่วมกันปล้นเงินคริปโตเคอเรนซีของผู้เสียหายคาห้างสรรพสินค้าชื่อดังกลางกรุงเทพมหานครตำรวจเนี่ยจับเสือปุ่นไปแล้วที่เป็นหัวหน้าแก๊งนะครับตอนนั้นเองพฤติการของเขาเดี๋ยวผมย้อนให้ฟังก่อนเดี๋ยวใครหลายคนฟังแล้วเอ๊ะเสือปุ่นคือใครคือเขาเนี่ยเป็นแก๊งที่เคยติดคุกติดตารางมาก่อนแล้วก็ออกจากคุกมารับจ้างคือเอาเงินไปแลกเป็นคริปโตเคอเรนซีซึ่งเขาก็บอกว่าจะมีเครือข่าย 1 2 3 4 ตามที่เขาอ้างกันไปนะครับปรากฏว่าผู้เสียหายเนี่ยนำเงินมา 3,400,000 บาทต้องการจะแลกเป็นคริปโตเคอเรนซีเสือปุ่นครับก็ขโมยเงินตรงนั้นไปแล้วก็ไม่ได้มีการแลกเป็นคริปโตเคอเรนซีให้กับผู้เสียหายทีนี้เนี่ยตำรวจก็คือมีการจับกลุ่มกันมาได้ต่อเนื่องเลยครับไม่ว่าจะเป็นนางนกต่อแล้วก็รวมไปถึงผู้ร่วมขบวนการและหัวหน้าแก๊งล่าสุดอย่างที่บอกตำรวจเนี่ยเข้าจับกลุ่มสมาชิกคนสุดท้ายไว้ได้นี่คือภาพจังหวะที่กล้องตำรวจสายตรวจนะครับกำลังขับไล่ล่าติดตามตัวนายธนากรอายุ 31 ปีซึ่งเป็นสมาชิกคนสุดท้ายของแก๊งเสือปุ่นนะฮะเหตุการณ์ก็ยาวนานนะครับ 21 มีนาคมที่ผ่านมาตอนนี้ตุลาคมแล้วตำรวจตอนแรกเนี่ยไม่ได้คิดนะครับว่าจะเป็นสมาชิกของแก๊งเสือปุ่นแต่ระหว่างที่ตำรวจสายตรวจเนี่ยขี่รถลาดตระเวนตามปกตินี่แหละบริเวณถนนประชาราษฎร์จังหวัดนนทบุรีก็ไปพบรถของนายธนากรครับท่าทีมีพิรุธขี่หนีตำรวจนะฮะก็มาพร้อมกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งไม่แน่ใจว่าเธอเองเนี่ยจะเป็นผู้ร่วมขบวนการหรือว่าเป็นแค่แฟนสาวธรรมดาที่ไม่รู้เรื่องนี้นะครับตำรวจก็ สกัดไล่ติดตามจับกุมตัวนะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เลยจากการสอบสวนนายธนากรเนี่ยก็ยอมรับนะครับว่าเป็นเพื่อนแก๊งเดียวกับเสือปุ่นนะเขาใช้คำว่าเป็นเพื่อนแก๊งเดียวกันในวันที่ร่วมก่อเหตุปล้นเงินเนี่ยอ้างบอกว่าตัวเองเนี่ยถูกจ้างจากแก๊งนี่แหละให้ขับรถพาไปที่ห้างหลังดังกล่าวแลกกับเงินค่าจ้าง 2,000 บาท ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าไปทำไมรู้แค่ว่าจ้างให้ขับรถแค่นั้นถามจริงว่าไม่รู้จริงๆหรือตัวเองบอกว่าพอไปถึงปุ๊บสุดท้ายขึ้นรถไปแล้วก็ตกกระไดพลอยโจร ต้องร่วมก่อเหตุไปด้วยนะครับหลายคนบอกว่าเอ๊ะอ้างแบบนี้จะรอดหรือเปล่าไม่รอดคุณผู้ชมเบื้องต้นนายธนากรนะครับถูกแจ้งข้อหานั้นคือร่วมกันปล้นทรัพย์ก่อนที่จะถูกส่งตัวให้ศาลอาญากรุงเทพใต้นะครับดำเนินคดีตามบรรดาแก๊งเพื่อนที่ถูกจับกันไปก่อนหน้านี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตำรวจในพื้นที่นะฮะจะมีการส่งไปแล้วศาลจะตัดสินนะครับในข้อหาเดียวกันหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นการร่วมกันปล้น เขาเรียกว่าอะไรนะมีการวางแผนปล้นนะฮะแล้วก็คดีอุกฉกรรจ์ต่างๆคุณผู้ชมครับซึ่งแก๊งเสือปุ่นที่ผ่านมาก็โดนข้อหาไปเยอะเลยทีเดียวนะครับจริงๆจะบอกว่า ให้ความรู้เพิ่มเติมหน่อยละกัน
ครับ
ไหนๆก็ไหนๆละบางคนบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมติตัวเองตกกระไดพลอยโจรจริงๆเนี่ยตามที่เขาอ้างไปอยู่ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว ทำยังไงได้บ้างไม่อยากถูกจับอะไรเงี้ยคุณครับวันที่มันเกิดเหตุเนี่ยที่ตำรวจจับกุมหัวหน้าแก๊งคุณไปเนี่ยคุณมามอบตัวเลยแล้วคุณก็บอกเลยว่าคุณไม่รู้เรื่องคุณหาพยานหลักฐานพยานข้อความต่างๆที่คุณคุยกับแก๊งเพื่อนคุณน่ะว่าคุณถูกว่าจ้างจริงๆแล้วก็ว่าจ้างไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรแค่นั้นเองคุณนั่น
ครับ ครับ
ก็น่าจะรอดพ้นแล้วนะแต่ว่าเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกสุดท้ายไม่รอดครับ
ไม่ต้อง เราเป็นใครเรา งานเขาแบบว่า ทักมาอย่างเงี้ยคือคุยพวกกันอะรู้จักกันพี่แล้วก็ ให้ผมมารับงานนี้ แล้วก็ ไปทำ
เราได้ค่าจ้าง
ไปแต่ว่าไปกับนายหน้า
พี่ได้ค่าจ้างปะ
วันนั้นนะผมได้ตอนแรกผมได้ไม่เท่าไหร่เพราะว่าผมไม่ได้รู้เรื่องกับเขาเลยพี่ แล้วเหมือนตกกระไดพลอยโจรผมก็ ต้องพอขึ้นรถพอแล้วผมก็เป็นคนทำด้วยอะไรด้วย
ก็แบ่งเป็นเท่าไหร่400,000 กว่าบาทอ่ะเขาแบ่งให้มึงเท่าไหร่
400,000ผมได้ ผมสองคนได้กันมา100,000พี่ กับคนอีกคนหนึ่งอะที่มาในหน้า ใช่แล้วที่เหลือเป็นของในหน้าเข้าไปหมด
ในหน้าไปหมด
เพราะว่าเขาเป็นคนรับงานด้วยเขาเป็นคนทำด้วยอะไรด้วย
ไปอยู่ที่ไหนมาต้องนาน
ผมอยู่ หลายที่พี่ อยู่รายวันอยู่อะไรเงี้ยอยู่ตามรายวัน
วันนั้นอยู่รถคันไหน วันที่พี่
ใครผมอะ
ไปอ่ะ
อยู่กับคนที่คนผู้เสียหายเข้ามาพี่
อืม พี่ได้ทำอะไรเขาไหมวันนั้นอ่ะ
ผมทำอะ
อ๋อพี่เป็นคนขับ
เป็นเพื่อของนายหน้าเป็นคนขับ แต่เสือไม่ได้มา
อืม
เสือปุ่นไม่ได้มาแล้ว
วันนั้น มีใครอยู่ในรถบ้างพี่
ก็มีคนของนายหน้าครับแล้วก็มีผม
อืม
แล้วก็มีคนของนายหน้าสองคน
ค่ะ
มันขับแล้วผมอยู่ในรถ
เรา
ผมมาเป็นคนขับ
คนเดียวกันเหรอวะ